สวัสดีค่ะ DKS update มาพบกับมินาเช่นเคย วันนี้มินาก็มีข่าวสารและสินค้ามา update ฝากเพื่อนๆค่ะ มีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ในภาคเสริม Reaper of Souls ผู้เล่นจะได้เดินทางฝ่าความมืดและอันตรายรอบด้าน ผ่านดินแดนที่แสนโหดร้ายสู่เมืองแวลมาร์ในตำนาน และกำจัดเหล่าปีศาจนับไม่ถ้วน ทำภารกิจที่จะนำไปสู่จุดลงเอยที่น่าสะพรึง ตอนนี้ DKS ได้วางจำหน่ายอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปเลยค่ะ สินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ
Go! Find the Nephilim!
South Park The Stick of Truth เกมสุดโต่งภาคใหม่ได้จุติขึ้นแล้วร่วมผจญภัยกับนักเรียนเกรดซีและฮีโร่ตัวน้อยจากผู้สร้าง South Park คุณเทพาร์เกอร์และแมตต์สโตน อุบัติมหากาพย์ quest ให้กลายเป็นสิ่งสุดเจ๋ง ตอนนี้ DKS ได้วางจำหน่ายอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปเลยค่ะ
Dragonborn will be the one to unite us all.
It's a trap! You're playing for the wrong side, dude. Defenders of freedom! Tonight, we unite as one! This ends here, new kid.
Yeah, it's a pain, but this is the kind of stuff you put up with living in a remote little mountain town. At least we don't have to deal with traffic.
หูฟัง CM Storm Pitch ใช้ลำโพงขนาด 10 มม. ซึ่งเป็นขนาดที่ใหญ่ที่สุดสำหรับหูฟังแบบ In-ear ให้เสียงที่ชัดใสและทรงพลัง โดยสามารถปรับขนาดของหูฟังได้ 3 ขนาด เพื่อให้เหมาะสมกับขนาดรูหูของคุณ โดยสามารถป้องกันเสียงรบกวนจากภายนอกได้เป็นอย่างดี นอกจากนั้นยังมีไมโครโฟนที่บางเฉียบติดอยู่กับสายซึ่งมีลักษณะที่แบน ตัวหูฟังมีความแข็งแรง คงทนเพื่อประสิทธิภาพในการใช้งานที่ยาวนาน สำหรับเพื่อนๆใครคนไหนที่สนใจดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปเลยค่ะ CM Storm Ceres 400 สัมผัสกับประสบการณ์เสียงที่หนักแน่น นุ่มลึก ไม่ว่าคุณจะเล่นเกม ฟังเพลง หรือดูหนัง ให้คุณได้รู้สึกเสมือนอยู่ในเหตุการณ์จริงๆ ขนาดหูฟังที่ใหญ่แต่น้ำหนักเบา ช่วยให้สวมใส่สบายไม่รู้สึกอึดอัด พร้อมกับไมโครโฟนที่สามารถสนทนากับเพื่อนๆได้ DKS จัดจำหน่ายแล้วค่ะ ราคาที่สุดคุ้ม เพื่อนๆคนไหนสนใจสามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปเลยค่ะ Razer Adaro หูฟังระบบเสียงสตูดิโอแบบอนาล็อกที่สร้างสรรค์ขึ้นตามหลักการรุ่นใหม่ล่าสุด ที่ถูกพัฒนาให้สามารถปรับตัวหูฟังได้อย่างสมบูรณ์แบบให้เหมาะสมกับรูปร่างและขนาดของศีรษะ มีน้ำหนักเบา สวมใส่สบาย จนทำให้คุณอาจลืมไปเลยว่าคุณกำลังใส่หูฟังอยู่ ที่ช่วยให้คุณสามารถสัมผัสถึงพลังเสียงที่มีคุณภาพสูงระดับสุดยอด และทรงประสิทธิภาพกับ driver แบบ dynamic ที่สามารถตั้งค่าเสียงได้ตามต้องการ เพื่อนๆคนไหนสนใจสามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปเลยค่ะ มาดูข่าวในวงการเกมกันบ้างนะคะ หลังจากที่เราได้ชมตัวอย่างเกมกันไปแล้ว เรามาชมภาพงามๆ รวมไปถึงการเปิดเผยโฉมหน้าตัวละครใหม่ล่าสุดอย่าง Arkham Knight ในเกม Batman ภาพต่อไปกันเลยค่ะ ซึ่งนี่ก็เป็นภาพบางส่วนจากในเกม Batman Arkham Knight สุดท้ายนี้ค่ะกับกิจกรรมดีๆจากทาง DKS แจก Thief และเสื้อ Thief เพียงคุณสั่งซื้อสินค้าตั้งแต่วันนี้ก็สามารถลุ้นรับของรางวัลได้ฟรีๆ เงื่อนไขการลงชื่อสามารถลงชื่อได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 15 เมษายน โดยใบคำสั่งซื้อจะต้องเป็นใบสั่งซื้อในช่วงเวลาวันที่ 1-15 เมษายนนี้ ประกาศผลรางวัลวันที่ 17 เมษายนนะคะ ดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปเลยค่ะ ก็หมดแล้วนะคะสำหรับข้อมูลที่นำมา update กันในวันนี้ ทิ้งท้ายเตรียมพบกับกิจกรรมดีๆจาก DKS ลุ้นรับของรางวัลมากมายเร็วๆนี้ได้ที่ dks.in.th และแฟนเพจ digitalkidstore.com วันนี้มินาก็ขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย